เดี๋ยวครูเบียร์ให้เวลาค่ะ
นะ อ้าวปิดไมค์ให้คุณเบียร์หน่อยค่ะ
อ้าวปิดไมค์ให้คุณเบียร์หน่อยค่ะ
ใครเอ่ย
ปิดไมค์
อานนท์ปิดไมค์
อานนท์ปิดไมค์
อ่า โอเคนะคะเสียงมันสะท้อนเนาะ อ่ะ ต่อนะคะก็คือสำหรับคาบนี้นะคะเดี๋ยวครูเบียร์จะให้เวลานักเรียนแค่ประมาณสิบห้านาทีสำหรับการจำหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งหกตัวโอ้สิบห้านาทีเยอะไปไหม อ่ะให้จำหมู่หนึ่งและการวิธีการท่องนะคะวิธีการท่องก็คือเริ่มต้น แอล ไอ นะคะ เริ่มต้นอ่ะเดี๋ยวครูเบียร์ขึ้นให้ก่อน แอล ไอ ลิเธียม เอ็น เอ โซเดียม เดี๋ยวครูเบียร์เรียกทีละคนนะคะเดี๋ยวรอเวลาก่อนนะให้ให้จำนะคะ แอล ไอ ลิเธียมต้องขึ้นว่าหมู่ที่หนึ่ง แอล ไอ ลิเธียม เอ็น เอ โซเดียม K โพแทสเซียม อาร์ บี รูบิเดียม ซี เอส ซีเซียม เอฟ อาร์ แฟรงเซียมอ่ะหกตัวให้ได้ก่อนหกตัวให้รอดก่อนเดี๋ยวให้ให้ท่องจำสักสิบนาทีละกัน นะคะให้ท่องสักสิบนาทีละกัน ช่วงนี้เวลาท่องให้นักเรียนนะคะ อยู่กับตัวเองสามารถปิดกล้องท่องได้แต่เมื่อไหร่ที่ครูเบียร์เรียกต้องเปิดกล้องนะคะครูเบียร์เรียกต้องเปิดกล้อง สิบนาทีนี้ให้นักเรียนท่องธาตุหมู่หนึ่ง เรียกทีละคน ระหว่างสิบนาทีนี้สามารถปิดกล้องไปเข้าห้องน้ำไปดื่มน้ำไปทำใจก่อนได้ นะคะ และแต่ว่าเมื่อไหร่ที่ครูเบียร์เรียกต้องเปิดกล้องนะคะอ่ะสิบนาทีค่ะตอนนี้อ่ะสิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงสิบ เดี๋ยวครูเบียร์กลับมานะคะสิบเอ็ดโมงสิบค่ะ ซ้อมได้เลยซ้อมได้เลยหมู่ที่หนึ่งหกตัว แบบฝึกหัดท้ายบทสามตอนนะคะครั้งที่แล้ว มีหลายคนเลยนะคะที่ยังไม่ได้เก็บคะแนนนะอ่ะ มาต่อเลยพร้อมแล้วนะสิบนาที สิบนาทีนะคะห้าทับหนึ่งก่อนละกันนะคะปิยวัฒน์อยู่ไหมคะ อยู่บอกอยู่ไม่อยู่ครูเบียร์ผ่านนะปิยวัฒน์
ไม่อยู่ค่ะ
อ่ะ ระฆังแก้ว พี่พัฒน์
เขาไม่ได้เรียนนะคะไม่มาเรียน
อ่ะไม่เป็นไรครับ พี่พัฒน์ตูนอยู่ไหม พี่พัฒน์
ไม่อยู่
ไม่อยู่
อัครกิจ อัศ
ไม่อยู่ค่ะ
อัศยุทธ
อัตยุทธ
อัศยุทธเหมือนเหมือนมาเรียนอยู่ใช่ไหม
อายุเหมือนเหมือนมาเรียนอยู่ใช่ไหม
อ่าอัศยุทธมาแล้วโอเค
เอ็น
เขาเขียนแล้วแต่ผมไม่รู้ว่ามัน
อ่าอัศยุทธหมู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวครูเบียร์เอาลง
รู้หมู่หนึ่งของเดบิยา
ของอัศยุทธใช่ไหมที่มัน
ของอายุใช่ไหมที่มัน
อัตยุทธปิดไม
อยู่ครับ
สะท้อนทำไมมาสะท้อนอ่ะ
ค์ก่อน
ทำไมมันสะท้อนอ่ะ
อานนท์ปิดไมค์ก่อน
ทำไมของอานนท์สะท้อนอ่ะเปิดกี่เครื่องลูก อ่ะเดี๋ยวครูเบียร์เอานี่ลง
เครื่องเดียวนะครับ
เดียวนี่หรอ
อ่ะอัศยุทธอ่าแบบฝึกหัดที่แล้วนะคะแบบฝึกหัดที่แล้วหนึ่งถึงสิบหนูได้เท่าไหร่
ไม่รู้ว่า ไม่รู้นะคะเขาทำไหนผมทำก็ประมาณหน้าที่สิบเนี่ยข้อสิบเนี่ย
แต่ว่ายังยังไม่ได้ดูเฉลยใช่ไหมคะ
แต่ว่ายังยังไม่ได้ดูเฉลยใช่ไหมคะ
แบบ
อ่ะเฉลยเดี๋ยวหนูไปย้อนดูที่คลิปเลยนะคะอ่ะวันนี้ให้ท่องตารางธาตุเลยนะคะ ตารางธาตุหมู่หนึ่งค่ะ
วันนี้
อ่ะท่องเลยค่ะท่องเลย หมู่หนึ่ง เปิดไมค์ค่ะเปิดไมค์
L I ลิ
เปิดไมค์ค่ะเปิดไมค์
N A โซเดียม K โพแทสเซียม R R B รูบิเดียม C C H C X C C ซีเซียม F R แฟรนเซียม
โอเคค่ะเห็นไหมง่ายนิดเดียวเองมีคน
โอเคค่ะเห็นไหมง่ายนิดเดียวเองมีคน
อ่ะปิดปิดไมค์ให้ครูเบียร์หน่อยลูกมันสะท้อน
ปิดไมค์ให้คุณแม่ลูกมันสะท้อน
โอเคเห็นไหมคะว่าแป๊บเดียวเองหกตัวได้คะแนนและมีคนแอบออกจากกลุ่มด้วยนะโอ้แอบออกจากกลุ่มแอบแอบออกจากที่เรียนด้วยนะดังนั้นเนี่ยหนูไม่หนูไม่มีคะแนนเลยนะคะไตรภูมิ หายไปแล้ว รัชตะ พัฒนาวุฒิ
เขาไม่ได้เรียนอันนี้ค่ะ
เซเว่น เซเว่น
เซเว่น
เด็กเรียนเห็นเด็ก
เซเว่นอยู่ไหนคะ
ไม่อยู่หรอกค่ะ
อ้าวไม่อยู่ไม่เมื่อกี้ยังอยู่อยู่เลย อภิวิทย์ครูเบียร์ไปไวนะ
น่าจะออกแล้ว
อภิวิทย์
อืมไม่อยู่ค่ะ
ธนรัตน์ ณฤดล พระรัญยู อ่ะ ณฤดลอยู่ไหม ซับก็ไม่อยู่เหรอ พลันยูล่ะคะ
อืม
ไม่มีคะแนนเก็บครูเบียร์ไม่รู้ด้วยนะตะวัน ปภาวรินทร์ ปวริษาค่ะ ติ๊ด
ค่ะ
อ่ะ
แตะค่ะแตะ
อ่ะ แป๊กแป๊ก เอาเลยค่ะ L I ไม่ไม่เปิดไมค์ด้วยค่ะ เปิดกล้องได้ไหม เปิดกล้องไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ เอาเสียงมาเร็ว
ได้ได้
เร็ว เดี๋ยวไปกินข้าวหิวแล้ว หิวแล้ว หิวแล้ว แป๊ก แป๊ก
มาค่ะ
เร็ว L I
L I ลิเธียม N A โซเดียม K โพแทสเซียม R B รูบิเดียม C S C เอ่อ C C ซีเซียม F R แฟรนเซียม
โอเคค่ะ ต่อมา ติ๊ก
ติดติดติดไมค์กระตุกอะค่ะ
ติ๊ก
ให้ใช้ติดให้ให้ติดใช้เครื่องหนูได้ไหมคะ
ได้ได้ได้ แท็กออกไป อาติ๊กเข้ามาแทน เออ ก็อยู่ด้วยกันก็อยู่ได้ มา อ่ะนับหนึ่งถึงสาม หนึ่ง สอง ตีดแล้ว เออ เป็นแท็กปลอมตัวมาใช่ไหม <laughs> มา L I
L I ลิเธียม N A โซเดียม K โพแทสเซียม R B รูบิเดียม C S ซีเซียม F R เฟเซียม
โอเคค่ะ มาคนต่อมาค่ะ ชยานันท์
อยู่ค่ะ
อ่ะ มาเลย
แอล ไอ ลิเธียม เอ็น เอ โซเดียม เค โพแทสเซียม อาร์ บี รูบิเดียม ซี เอส ซีเซียม เอฟ อาร์ แฟรนเซียม
โอเค สศิยาดา
อยู่ค่ะ
ค่ะ L I
L I ลิเธียม N A โพแทสเซียมเอ้ย N A โซเดียม
C
K
S C R B รูบิเดียม C ซีเซียม F
เอาใหม่ L I ใหม่ค่ะ L I ใหม่ L I
L I ลิเธียม
N A
A โซเดียม
K
โซเดียมค่ะ
ค่ะ K
K
โพแทสเซียม
R
ค่ะ
R B รูบิเดียม C S ซีเซียม
ค่ะ
R
แคลเซียม โอเค อ่ะ คนต่อมาค่ะ เบนพิชยาค่ะ อยู่ไหม ไม่อยู่ มัสสิการ
อยู่ค่ะ
อ่ะ มา
L I ลิเธียม N A โซเดียม K โพแทสเซียม R B รูบิเดียม S A C S ซีเซียม F R แฟรนเซียม
โอเคค่ะ รุจาภาค่ะ
L I ลิเธียม N A โซเดียม K โพแทสเซียม R B รูบิเดียม C S ซีเซียม F R แฟรนเซียม
โอเคค่ะเอ่อออนจิราไม่อยู่นะไอยราวดี
อยู่ค่ะ
อ่ามาค่ะ
L I ลิเธียม N A โซเดียม K โพแทสเซียม R B รูบิเดียม C S ซีเซียม F R แฟรนเซียม
โอเคค่ะ ปวลิสา มาไหมวันเนี้ยอ๋อโอเคเฮ้ยห้องนี้น่ารักห้องนี้เก่งทุกคนเลย
อยู่
อ่ะ มาค่ะ
L I ลิเธียม N A โซเดียม R เอ้ย K
โอเค
โพแทสเซียม R B รูบิเดียม S C S ซีเซียม F R แฟรนเซียม
โอเคค่ะ ต่อมา ปุญญาภา มาไหมคะณัฐวดี อมรวัน
L I
เอ่ออยู่ไหน นี่ปุญญาภาใช่ไหมคะ
อยู่ค่ะ
โอเคค่ะ มา
ค่ะ
ค่ะ L I
L I ลิเธียม N A โซเดียม K โพแทสเซียม R B รูบิเดียม C S ซีเซี
F R
F R แฟรนเซียม
โอเคค่ะ มาณัฐวดีอยู่ไหมคะ ไม่อยู่อมร
ไม่ ไม่เข้า
อ้าวอมรวันลูก
อยู่ค่ะ
อ่า L I
L I ลิเธียม N A โซเดียม
K ค่ะ ครูเบียร์หลุดหรือหนูหลุดเนี่ย อ้าวครูเบียร์หลุดไปแล้ว <laughs> อ้อเฮ้อ เอาใหม่ลูก <laughs> ครูเบียร์หลุดไป เอามนวันใหม่ค่ะ เอามนวัน
โอเคค่ะ
อ่า L I ค่ะ
L I ลิเธียม ลิเธียม N A โซเดียม K โพแทสเซียม R D รูบิเดียม C S ซีเดียม
ค่ะ
F R แฟรนเซียม
ค่ะ ต่อมา ทิตมนอยู่ไหมคะ ทิตมน ทิตมนอ่ะไม่อยู่นะคะ เดี๋ยวพลอยไพริน อ่ะพลอยค่ะ
อยู่ค่ะ
อ่า พลอยค่ะ โอเค มา L I
L ลิเธียม N A โซเดียม K โพแทสเซียม R B รูบิเดียม C S ซีเซียม F R แฟรนเซียม
โอเคค่ะ เห็นไหมนี่ก็ได้ ได้ได้สิบคะแนน ง่ายๆ หมวดละสิบ อ่ะ ต่อมาดวงกมลอยู่ไหมคะณัฐกมลเบียร์ไปไวนะ เดี๋ยวหมดเวลาก่อนนะคะพยิดาค่ะ แพรรี่วชิรยานวชิรยาแพรรี่
ค่ะ
อ่ะ มาค่ะ L I ไหนลูก ไหนหนูอยู่ตรง ไหน
L I ลิเธียม N A โซเดียม K โพแทสเซียม R B รูบิเดียม C S ซีเซียม F R แฟรนเซียม
โอเค ต่อมานะคะ ต่อมาณัฐรัตน์ค่ะ ณัฐรัตน์ ณภัส พิญญาพัฒน์ค่ะ พิญญาพัฒน์อยู่ไหม กัญญาณัท
อยู่ค่ะ
อ่ะพิญญาพัฒน์ก่อน
คุณครูขาแม่ขอถามหน่อยค่ะเอ่อ
คุณแม่ค่ะ
ค่ะ
หน้าไหนคะ
อ๋ออันนี้มันเป็นเสริมค่ะคุณแม่ไม่ได้อยู่หน้าไหนนะคะชั่วโมงที่แล้วครูเบียร์ให้เอ่อเขียนลงในแบบฝึกหัดหน้าสุดท้ายค่ะ
อืม
ไม่ได้อยู่ในหนังสือ
พอดีน้องไม่ได้เข้ามาเรียนเลย
อ๋อชั่วโมงที่แล้วได้เข้าไหมคะ พอดีตอนนี้ครูเบียร์เป็นสองคาบติดค่ะ
งั้นเดี๋ยวเอ่อแม่ขอ อ่า ในในไลน์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ อ่ะต่อนะคะเด็กๆพิญญาพัฒน์ใช่ไหมคะเมื่อกี้ พิญญาพัฒน์อยู่ไหนลูก หนูอยู่ไหนอ๋อโอเคมา เปิดไมค์เลยลูกเออเห็นแล้วมา L I
L I เดียม N A โซเดียม K โพแทสเซียม R B รูบิเดียม C S ซีเซียม F R แฟรนเซียม
โอเคค่ะมากัญญาณัทค่ะ
แอล ไอ ลิเธียม เอ็น เอ โซเดียม เค โพแทสเซียม อาร์ บี รูบิเดียม ซี เอส ซีเซียม เอฟ อาร์ แฟรนเซียม
โอเคค่ะ เอ่ออภิชยาอยู่ไหมคะ อภิชยา ชนิดาภา จารุพิชยา ธีรนันท์ค่ะ ธีรนันท์ อยู่ไหม กัญญาพัฒน์ กันนัชชา อยู่ไหมคะ โอเค ไม่มีใครอยู่แล้วนะ
ไม่ได้เข้า
อะไรนะคะ อ๋อไม่ได้เข้านะ ดังนั้นนะคะ ใครที่ไม่ได้ท่องวันนี้นะคะครูเบียร์ให้อัดเป็นคลิปนะคะ หมู่หนึ่งท่องนะคะ แล้วเราเนี่ยจะเจอกันอีกทีวัน เอ้ยคาบนี้ อาทิตย์นี้ไม่มีแล้วนะคะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราจะเจอกันพรุ่งนี้ก็จะเป็นหมู่หนึ่งกับหมู่สอง นะคะ หมู่หนึ่งทวน หมู่สองดังนั้นนะคะ พอหมดคาบนักเรียนห้ามลืมนะหกตัวนะคะหกตัวใน หมู่หนึ่งนะคะ ก็จะมี Li ลิเธียม Na โซเดียม K โพแทสเซียม Rb รูบิเดียม Cs ซีเซียม และก็ Fr แฟรนเซียมฝากไว้หกตัวนะคะสำหรับวันนี้ ส่วนพรุ่งนี้เราจะเพิ่มหมู่สองมาอีกหกตัว ดังนั้นเราจะท่องรวมเป็นสิบสองตัวนะคะ เราจะท่องรวมกันเป็นสิบสองตัวนะ ดังนั้นนะคะ การบ้านวันนี้ก็คือให้เป็นท่องธาตุหมู่หนึ่งกับหมู่สองมาให้ได้นะคะครูเบียร์จะเก็บคะแนนจนถึงธาตุหมู่แปด นะคะ จนถึงธาตุหมู่แปดนะคะ จุดประสงค์เพื่อที่จะให้นักเรียนรู้ชื่อธาตุแล้วก็สามารถที่จะเอานะคะ ชื่อต่างๆเนี่ยไปสามารถรวมเป็นธาตุหนึ่งอย่างได้ เช่น อย่างที่ครูเบียร์บอกว่าน้ำนะคะ น้ำมีสูตรเคมีคือ เอช ทู โอ นักเรียนรู้แค่ เอช ทู โอ เอช ทู โอ มาจากไหน เราก็รู้แล้วว่า อ๋อ O มันอยู่หมู่หก มันก็เลยไปจับกับไฮโดรเจนเนี่ยสองตัวเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยครบแปด เหมือนกับโซเดียมคลอไรด์นะคะ โซเดียมคลอไรด์นี่ก็มาจาก อ๋อ โซเดียมคือหมู่หนึ่งนะ ส่วนคลอรีนนะ ก็คืออยู่หมู่เจ็ด พอมารวมกันก็จะเป็นโซเดียมคลอไรด์ก็คือเกลือแกงของเรานะคะ นอกจากนี้ก็ยังจะมี เอ่อ มีผงชูรส ผงชูรสก็มีสูตรทางเคมีด้วยนะคะ อันนี้ก็มีหลากหลายเลยในชีวิตประจำวัน ผงชูรสเนี่ยสูตรยาวมากเลยนะคะ จะมีมี C มีคาร์บอน มีออกซิเจน มีโอ้โห มีแป้ง มีอะไรอย่างเงี้ย สูตรของแป้งว่าอะไรนะคะ ทางเคมีเอาอะไรมารวมอะไรถึงได้เป็นแป้ง นะคะ อันนี้ก็ก็อาจจะได้เรียนในถัดๆไปนะคะ แล้วก็สามารถที่จะบางวันครูเบียร์อาจจะมีการทบทวนนะคะ ให้ในแบบฝึกหัดเพื่อใช้ในการสอบปลายภาคนั่นเองนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่รบกวนเวลาของนักเรียนแล้ว ให้นักเรียนไปทานข้าวให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวเรียนในช่วงบ่ายนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดี